โอ้ยสัตว์ ชิบหายแล้ว บอกอาวุธ ชิบหายแล้ว
ครับชูมือไว้ชูมือไว้
ชิบหายแล้ว
โอ้
ครับ
อย่าขยับอย่าทำอะไรทั้งสิ้นนะ ชูมือไว้
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยตำรวจตัววับสัตว์เอ้ย ชิบหายแล้วกูก็อยากเล่นนะเดี๋ยวประเด็นอะ เหี้ยภาพอย่างกึ่ม
ค่อยๆนอนลงไปนอนลงนอนลงนอนลง
ครับ มีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย
นอนลงไปนะไม่ใช่ย่อนะ
นอนยังไงวะที่รักพิมพ์คำว่านอนยังไงวะ นอนกดตัวอะไรวะนอนกดอะไรวะ คลิกขวา คลิกขวาไม่ได้ผมคลิกขวาไม่ได้ ไอ้เหี้ยผมคลิกขวาไม่ได้ อีโมดอะไรวะ อีโมดอะไรอะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมปวดหลังอ่ะ
ยกมือขึ้นไว้
ครับ
ยกมือขึ้น
ผมนอนไม่ได้ขาผมเจ็บมากเลยอ่ะ
แกอยู่ตรงนั้นแหละทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูยังไม่ได้ขโมยรถเลยเหี้ย
นิ่งๆนะ
ไอ้เหี้ยเออเขาจะทำอะไรกูเนี่ยเขาจะทับดูทับมีกูเหรอเนี่ย ช่วย โอ้ยเหี้ย เหี้ยกูต้องเขียนว่าอะไรวะสำเร็จ สำเร็จก็ได้ไอ้เหี้ยกูยอมก่อน ทับดูปะหรือทับมีวะทับดูหรือทับมีวะ อ่ะไป โอเค เหี้ยยอมไปก่อน
เดี๋ยวผม
นี่ขยับรถเลย แกคิดจะทำอะไรของแกวะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้นี่ผม
ยังไม่ทำอะไร
เมื่อกี้นี่ผมมีประเด็นน่ะ มันมีป้าคนนึงอ่ะที่แบบว่าเขามาชูนิ้วใส่ผม เมื่อกี้เนี่ยผมยืนอยู่ข้างถนน ผมก็เลยแบบว่าหงุดหงิดนิดหน่อยอ่ะผมก็เลยขว้างก้อนหินไปใส่เขาอ่ะมันก็มีเรื่องประเด็นกันนิดนึง
อย่างนั้นเหรอ
เพราะว่าผมกำลังเดินข้ามทางม้าลายครับตรงเนี้ย
งั้นแสดงว่าแกก็ไม่ได้คงไปนั่งบนรถเขาใช่ไหม
ไม่ได้นั่งเลยครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรองั้นมันจะขึ้นเตือนยังไงว่าแกกำลังจะขโมยรถอ่ะฮะ
โอ้ผมไม่มีเจตนาแบบนั้นแน่นอน ดูเสื้อผมสิผมยังขาดอยู่เลยผมยังแบบ
ฮะ แกมีหน้าที่เดินไปที่รถ
ไม่มีตังค์ซื้อเสื้อเลย
Black and White ตอนเนี้ย ไปข้างหน้าเว้ย
ข้างหน้าข้างหน้ารถเว้ยข้างหน้า
หน้ารถหน้ารถ นั่นแหละเออ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์เชี่ย โหเย็ด
ทำไรบอกมีปัญหาไม่ใช่ไปงานคนอื่นแบบนั้นนะ
มันผม มันโมโหอ่ะ
หันหน้าเข้าหน้า
หันหน้าเข้าไป
หน้าเข้าไป
หน้ารถเออ
ทำอะไรที่ฉันพวกฉันไม่ได้สั่งอยู่เฉยๆ
คุยกันแบบนี้แหละ อืม
ถ้าถามค่อยตอบเข้าใจหรือเปล่า ถามว่าเข้าใจหรือเปล่า
ครับ ก็จะครับ
และเรามีกล้องนะทั่วเมืองเนี่ย เราเห็นหมดว่าคุณทำอะไรนะ
เย้ย อันนี้ผมจะโดนอะไรหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหสวมถุงมือแล้วตบไปตามตัวเฮียเอ้ย
ถามแกหรือยัง
สัตว์ พบสิ่งกฎหมายหรือไม่ ครับดู ไม่ ว่าแต่จะปล่อยผมไปได้ยังอะครับ
อะไรเนี่ย ฉันยัง นะแกก็ควรจะพูดอะไร ว่าแต่แกชื่ออะไร
ผมชื่อแม็กซ์
แม็กซ์
เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันน่ะ
ฉันต้องการชื่อจริงแกแกชื่ออะไร
ก่อนจะถามชื่อผมเนี่ยควรบอกชื่อตัวเองก่อนหรือเปล่าครับเจ้าหน้าที่
ฉัน Detective 2 Eddie Morales ประจำอยู่ที่ Mission Row Station เป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนของ LSPD มีอะไรอีกไหมพ่อหนุ่ม
ไม่มีครับ ผม แซนดี้ครับจันทร์อังคาร
หันหน้าหันหน้าหันหน้าไม่ต้องไป
หันหน้าไปที่รถ
เอาล่ะพ่อหนุ่มแซนดี้
หันหลังอย่าไปคุยกับเขาหรอก
แกกำลังโจรกรรมรถ ถูกต้องไหม
ไม่ถูกต้องครับ
โอ้งั้นคงไม่ขึ้นเตือนหรอกถ้าเกิดแกไม่พยายามต่อสายตรงรถหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับรถอ่ะ
ไม่นะมันอาจจะมีระบบไฟขัดข้องหรือเปล่าผมยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยอ่ะ
ระบบไฟขัดข้องงั้นเอาเข้ารถ Black and White ครับ ติด บนขึ้นไปเลย
เฮ้ยกู
เดินไปไหน
ครับ
จะไปไหน
ไปขึ้นรถไงครับ โอ้โหเหี้ยหิวปีกด้วยไอ้สัตว์ สำเร็จก็ได้ โอ้โหหิวปีกกู
คุยกับเขาอย่างนิ่มนวลนะครับ street boss แล้วก็ดำเนินคดีเขาได้เลยอ่ะ
โอเค
กูยังไม่ได้ทำอะไรในประเทศนี้เลยนะเว้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะไอ้เหี้ยประเด็นกูเข้าคุกอีกละ
ขยันงัดรถกันจริงๆ เย้
ผมเนี่ย
เปิดแล้วหรือเปล่า
ถ้าพูดตรงๆเลยนะผมเนี่ย เคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่นะครับ เปิดประตู
อันนี้คุณคุยกับผมใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคโอเคขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะ
ถึงกับเบรก
วันสโลน30เคลียร์ for เบลชี่บริวารพินบล็อกคิววันซับเฟกกิคัสดีแบ็กทูเอฟไอสเตชัน
ภาพโคตรแตกอะไอสัตว์ เมื่อกี้นี่พูดอะไรครับ เมื่อกี้นี่พูดอะไรอะอะไรอะปะปะปะจับปะชัส station อะไรอะ
ผมก็พูดไปเรื่อยแหละ
เฮ้ย กูไม่ได้ทำอะไรเลย มองอะไรไม่เห็นด้วยแต่ตามน้ำไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยเอ้ย พอจะช่วยเหลืออะไรผมได้หรือเปล่าครับ
โคเฮด
พูดกับใครวะ
คอปปี้ครับ
ผมพยายามอยู่เฉยๆแล้วกัน
หมายถึง
เฮ้ยเสียงมันโคตรแจ๋วอะ
คดีความใช่ไหม
เสียงโคตรแจ๋วอะ
ก็114การโจรกรรมจะอยู่ประมาณ15 เดือนอะโดยประมาณ
โอ้15 นาทีเลยเหรอกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูงัดรถไม่ได้ด้วยกูจะไปเปิดประตูขโมยรถมันตะกี้นี้ขโมยไม่ได้ด้วย
ได้ครับได้
ภาพแตกเน็ตกูกากไงเฮีย เน็ตกูกากไง ให้กูทำไงอะเล่นได้ก็บุญแล้วเนี่ย เพิ่ม bitrate ดิ
เดินนำไปหน้าประตู
ถ้าผมวิ่งเนี่ย
คุณก็จะโดนข้อหาหลบหนีเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายก็จะ
ไม่ผมแค่พูดเฉยๆถ้าผมวิ่งเข้าผมวิ่งเข้ามาเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าแค่นั้นเองพวก
เพิ่มประมวลกฎหมายกันไป เดินเดินเดิน เคยมาหรือยังอ่ะ
โอ้ยผมมาประจำผมมาเคยเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษในนี่แหละ สืบสวนเหมือนคุณนี่แหละ
ผมอยู่พาโทนะผมไม่ได้สืบสวน
โอเค
นี่มานี่
โหไอ้เหี้ยกูติดในนี้15 นาทีไอ้เหี้ย
เข้าห้องนี้นะ
โหไอ้สัตว์
เดี๋ยวเข้าห้องประตูอยู่ฝั่งขวาเนี่ยตรงผมยืน นั่นแหละโอเคแล้วก็ยื่นแขนออกมาสองข้าง นั่นแหละ
อื้อหือกูนี่ซวยจริงๆเลยไอ้เหี้ย
โอเคขยับข้อมือได้ไหม
ได้แล้วครับ อ่า
โอเคงั้นคุณยื่นโทรศัพท์ให้ผมหน่อย คุณชื่ออะไรนะ
อ้าวผมวางไว้อะโทรศัพท์อะ แซนดี้จันทร์อังคารอะ ผมวางโทรศัพท์ไว้อะเห็นหรือเปล่า
เรียบร้อยครับเราจะแจ้ง3ข้อที่คุณสามารถใช้ได้ในนี้ก็จะมีในเรื่องของ การโทรหาญาตินะครับเราให้อนุญาตโทรได้2นาทีแต่ว่าต้องเปิดโฟนให้กับเราแล้วก็ข้อที่2สิทธิการพยาบาลรักษาพยาบาลสิทธิที่3ก็คือในเรื่องของน้ำและก็อาหารนะครับ จะเป็นสิทธิที่พวกคุณได้รองรับในส่วนตรงนี้คุณก็ยืนรอตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมประมวลกฎหมายคุณสักครู่นะ
ได้ครับ อื้อหือไอ้เหี้ยต้อนรับกูซะอย่างดีเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูกำลัง อืม จ่าครับจ่าจ่า จ่าครับ จ่า
ไม่มีจ่า ว่าไงคุณจะคุยอะไรกับผม
ผมอ่ะ อยากติดต่อญาติอ่ะแต่ผมไม่มีเบอร์อะเขาชื่อ อับดุลเชียโบ ผมไม่รู้ว่าเขาได้ใช้ชื่อนี้หรือเปล่าอ่ะพอดีว่าผมอ่ะเจอกัน อีกประเทศหนึ่งอ่ะครับ
อืม
ซึ่งเรา แยกจากกันที่เรือ ผมก็เลยแบบ
คุณหนีเข้าเมืองเหรอ
ไม่ได้หนีเข้าเมืองคือผมอ่ะโดนคลื่นไง คลื่นสึนามิพัดแล้วก็แยกจากกันอ่ะ
ขึ้นเลยนะ
คลื่นสึนามิเขาเป็นคนจีนอ่ะเป็นเพื่อนของผมเองเป็นญาติของผมคนเดียวอ่ะ จ่าช่วย ตามหาให้ผมหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ใช่จ่า ถ้าคุณจะตามหาใครสักคนหนึ่งใน แอปโทรศัพท์มีแอปที่ชื่อว่า Twitter หรือว่า IG นะ
แต่ผมไม่มีโทรศัพท์อะสิ
ใช่เดี๋ยวพอคุณออกมาคุณค่อยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วกันนะตรงนี้
และจ่าให้เขามาประกันตัวผมได้หรือเปล่าอะ
ที่นี่ไม่มีประกันตัวเราไม่มีกฎหมายตรงนั้นนะ
โอ้ แล้วเขามาเยี่ยมผมได้หรือเปล่าอะ
เขาไม่สามารถลงมาเยี่ยมคุณได้นะ
อ๋อโอเค
เขาไปเยี่ยมคุณได้อีกทีก็คือที่โบลิ่งโบก
อ๋อโอเค
ใช่ รอแป๊บหนึ่งนะ
เท่าไหร่อะถึงจะได้ออก
15 เดือนอะ
ไม่ใช่หมายถึงจ่ายเท่าไหร่
ไม่มีจ่ายติดสินบนเจ้าที่คุณจะโดนเพิ่มข้อหาเข้าไป
ไม่ได้ผมไม่ได้ถามอย่างนั้นผมไม่ได้ถามผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นผมไม่ได้แบบหมายถึงแบบ มันไม่มีอะไรก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอเคได้รอสักครู่
<laughs> เหี้ยเอ้ยกูแค่ลองถามดูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ตำรวจน้ำดี เขาไม่ใช่จ่าต้องเรียกว่าอะไรวะเจ้าหน้าที่พอแล้วกัน เพิ่มเสียงเกมก่อน
อ่ะมานี่หน่อย
เฮ้ยไอ้สัตว์
เออมาเดิมมา
มาวะ
เออคุณถอดเสื้อมีสร้อยแหวนนาฬิกาตุ้มหูอะไรไหมไม่มีนะ
ไม่มีเลยผมไม่ได้พกอะไรมาเลย
โอเคถอดเสื้อแล้วก็เข้าไปในห้องนั้นอ่ะ
ถอดเสื้อแล้วเข้าไปห้องในนั้นใช่ไหม
ใช่ ถอดเสื้อออก
ถอดเสื้อไงวะ เฮ้ยถอดยังไงวะเนี่ย ถอดยังไงวะเสื้อ ผมไม่ถอดได้ไหมอ่ะผมกลัวทำอะไรผมหรือเปล่า
หมายถึงอะไรนะ
ผมไม่ถอดได้ไหมอ่ะผมเขินอ่ะ
ผมจะทำประวัติมันต้องถอดเสื้อถ่ายรูป
แต่เราอยู่กันสองคนนะสิ
จะมาเขินอะไร ไม่เกี่ยวผมจะไปทำอะไรคุณ
ในเรือนจำผมโดนแบบนี้บ่อยๆอยู่เหมือนกันน่ะ มาทำแบบนี้อ่ะ
นั่นมันใน เรือนจำนี่มันสถานีตำรวจเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
เออ เอาดี ถอดยังไงเหรออันนี้เหรอ กด ไปที่โค้ด F1 ไปที่โค้ดแล้วก็อันไหนวะ เสื้อ โอ้ยเหี้ย
เสื้อ
เสื้อใช่ไหมไม่ใช่กางเกง
ใช่แล้ว ใส่กางเกงแล้วถอดแค่เสื้อ นั่นแหละ ยืนสักครู่หนึ่ง
<laughs>
โอเคเรียบร้อยแล้วมา เป็นคนไทยเหรอใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคนไทย
มีกรีนการ์ดหรือเปล่า
มีครับ
โอเคนะเข้าไป ยืนรอสักครู่
มันมีท่าไหนบ้างวะทุกคนมันกดท่า emote ยังไงวะ เราจะกด
LSPD ครับ
เราจะกด emote ยังไงวะ
ครับว่าไง
มีใครรู้ปะเรา emote ยังไงอะ
อ๋อโอเคสักครู่นะครับผมติดคดีอยู่เดี๋ยวผมขึ้นไป ได้ครับคุณนั่งรอหน้ารีเซปชั่นได้เลย
F3 ไม่ได้
อืมทำไมไม่เจอประวัติอะ ชื่ออะไรนะ
แซนดี้จันทร์อังคารครับ เห็นได้วะ เฮ้ยมึงอยากกดไดโนเสาร์เล่นได้ปะไอสัตว์ ที่มันเล่นยากผมเคยจำได้ว่ามันอยู่ตรงไหนสักปุ่มหนึ่งเนี่ยแหละ เฮ้ยเหี้ยตกใจ แบนหน่อยดิแบนหน่อยดิแบนหน่อยดิไล่แบนดิ เดี๋ยวลองไปถามคนอื่น ว่ามันกดอีโมดยังไง เดี๋ยว slash b ถาม ใช้ไม่เป็น F3 แล้วไงต่อวะเดจาวู อันนี้พี่สอบเข้าเหรอ สอบเสสัตว์ แหมใช้เส้นพูดไม่ได้ เฮีย มึงไม่เห็นกูไปอบรมไงเป็นชั่วโมง เขียนประวัติอย่างกับ สัมภาษณ์งาน
คุณเกิดวันที่9เดือน3หรือเปล่า
ใช่แล้ว
โอเคเกิดปี1969นะ
69ใช่ครับ
เดี๋ยวเราสักครู่ มีบ้านหรือมีที่พักไหม
มีครับ
พักอยู่ไหน
ที่นี่แหละ
หมายถึงอะไร
เนี่ยที่พักผม ในคุกนี่แหละ
คุกเป็นบ้านใช่ไหม
ใช่แล้ว มันไม่ขึ้นอีโมดวะ เพราะอะไร ตอนกลางคืนปิด มันต้องขึ้นนะปกติอะ
โอเคคุณจะโดนข้อหา205การโจรกรรมยานพาหนะโดนจำคุกอย่างน้อย20เดือนนะตรงนี้รับทราบข้อกล่าวหานะ
รับทราบไม่รับทราบได้ไหมล่ะ น่าจะไม่ได้แล้ว
มีอะไรจะ ข้อโต้แย้งไหมล่ะ
มีผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
อืม ทำไมถึงบอกว่าไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ผมแค่มีปัญหากับป้าเฉยๆอะผมไม่ได้คิดที่จะ ขโมยรถหรือว่าอะไรเลยอะ
อือหือ
อาจจะมีแบบปากเสียงกันนิดหน่อยอะ
อืม
กด
ค่อยตอบ
ก็แค่นั้นเองผมแค่ขว้างก้อนหินใส่เขา มันอาจจะไปโดนไฟอะไรก็ได้อะ
กล้องหน้ารถเราเห็นว่าคุณพยายามงัดแล้วก็พยายามให้ประชาชน civilian local ลงมาจากรถนั่นถือว่าเป็นการข่มขู่ด้วยนะถ้าทำอย่างนั้นน่ะ คุณพยายามดึงประตูรถเขาใช่หรือเปล่า
ผมแค่จะดึงประตูรถลงมาคุยอ่ะ
เราทำอย่างนั้นไม่ได้นะเรามีกฎหมายเรามีระเบียบ ก็เดี๋ยวในเรื่องของจำคุกเดี๋ยวผมจะลดเหลือให้10 เดือนแล้วกันนะครับหลังจากนี้ถ้าออกมาจากบรินโบก10 เดือนนี้ขอให้เป็นคนดีแล้วกันนะ
ครับผมเป็นคนดีอยู่แล้วผมไม่ได้ทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย
จะขโมยรถคนอื่นบอกเป็นคนดี
emote อะไรมันพิมพ์ emote ได้ปะ เนี่ย set emote set emote ตัวไหนเท่ๆดีวะ
โอเคเดี๋ยวจากนี้กรมราชทัณฑ์มารับตัวคุณแล้วออกจากโบลิงโบกก็เป็นคนดีแล้วกันนะครับไว้เจอกันใส่เสื้อได้แล้วนะ
เอื้อ ดีแหละ ดินแดนของผม